หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับ วันนี้วันที่ 17 ตุลาคม 2564 ครับ วันนี้ผมพามาดูหุ้นที่จะหลุด cash balance ในห้วงวันที่ 18 ตุลาคมถึงวันที่ 22 ตุลาคมครับ มีทั้งหมด 11 ตัวนะ ถ้าตัวไหนไม่น่าสนใจผมขอข้ามเลยนะครับ ตัวที่ 1 ครับ C Fresh C Fresh ราคา3บาท80 ครับ วันศุกร์ที่ผ่านมาติดลบ 14 สตางค์ ดูภาพรวมรายเดือนของเขาครับ ตรงนี้ก็คือลงมาต่ำสุดที่ 41 สตางค์ครับ แล้วดันขึ้นไปเป็นขาขึ้นนะครับ เป็นกลับตัวเรียบร้อยเป็นขาขึ้นมานานแล้วด้วยนะครับ ขึ้นไปสูงสุดช่วงนี้นะที่4บาท88 ครับ แล้วหล่นลงมาที่3บาท80 ไปดูราย day นะ ครับ time frame day ครับ จะเป็นแบบนี้นะ4บาท88 แล้วหล่นลงมาที่3บาท80 ครับ แนวรับจะเป็นตรงนี้ ราย day นะ3บาท74 นี่ก็คือหล่นลงมาจะชนแนวรับอยู่แล้วนะครับ แล้วจะหลุด cash balance ด้วย ก็น่าสนใจครับ แนวต้านจะเป็น4บาท17 ตรงนี้นะครับ4บาท17 สตางค์ เดี๋ยวขยายให้ดู ตรงนี้ก็ถ้าทะลุได้ก็จะเป็นแนวต้านใหม่จะเป็น4บาท88 ครับ แต่ว่าทะลุ4บาท17 ให้ได้ก่อนนะสำหรับ C-Fresh ครับ ตัวต่อไป STC ไปดูภาพรวมรายเดือนเขาก่อน STC หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ทั้งอายุ จุดสูงสุดจะอยู่ที่นี่นะ1บาท11 สตางค์ครับ ต่ำสุดช่วงนี้จะอยู่ที่ 67 สตางค์ ไปดูภาพรวมราย day ครับ ราย day ของ STC นะ จะเป็นแบบนี้ครับ จุดสูงสุดอยู่ที่1บาท9สตางค์ ต่ำสุดของห้วงนี้นะ อยู่ที่ 88 สตางค์ครับ ตรงนี้แล้วก็ไซด์เวย์สะสมนะ แท่งเก็บก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ เป็นหุ้นต่ำบาทของ STC นะครับ แต่ว่าติด Cash Balance แนวรับจะเป็นตรงนี้ก็คือลงมาชนแนวรับที่ 92 สตางค์ ตอนนี้ 93 นะ ลงมาชนแนวรับที่ 92 ผมขอเลื่อนแนวรับลงมาเป็น 88 สตางค์ตรงนี้นะ ภาพรวมราย day นะครับ แนวต้านจะเป็น 99 สตางค์ตรงนี้นะครับ ก็น่าจะไปไม่ถึงหรอกนะครับ ก็รอลุ้นต่อไปนะครับ ถ้าทะลุได้ก็จะเป็น1บาท9สตางค์ นี่คือจุดสูงสุดของ STC ครับ ตัวต่อไป เดี๋ยวรวบยอดทีเดียวนะครับ ว่าจะหลุด cash balance วันไหน OTO OTO ภาพรวมรายเดือนครับเป็นแบบนี้ก็คือขาขึ้นชัดเจน เดี๋ยวขึ้นไปอีกนะ แต่ว่าช่วงนี้พักตัวก่อน วันศุกร์ที่ผ่านมายัง sideway ครับอยู่ที่8บาท35ครับ ติด Cash Balance T1 นะ จะหลุดวันที่ 19 เหมือนกันกับ C-Fresh แล้วก็ STC ที่พูดผ่านมานะ ตรงนี้นะครับ ไปดูภาพรวมราย day ของ OTO นะ ยิ่งว่าจะไม่ลงนะ เพราะมันเกิน 4 บาท แต่ว่ามันเป็นหุ้นมีข่าวแล้วก็น่าสนใจนะครับ น่าจับตามองนะครับสำหรับ OTO นะ แนวรับตอนนี้8บาท35นะ แนวรับจะเป็น8บาท15 สตางค์ครับ ภาพรวมราย day นะ แนวต้านจะเป็น9บาท80 ตรงนี้นะครับ อันนี้คือ OTO ครับ ภาพรวมราย day จะหลุด cash balance ในวันที่ 19 ครับ ตัวต่อไป ทั้ง 3 ตัวที่พูดมานี่คือติด cash T1 นะครับ จะหลุดแต่ว่าตัวต่อไปนี้ ที่น่าสนใจก็คือ E4L จะหลุด cash balance วันที่ 19 เหมือนกันครับ วันที่ 19 เหมือนกันนะครับ E4L ตอนนี้ราคา 23 สตางค์ ถ้าเป็นผมผมจะเก็บยาวนะสำหรับ E4L นะ นี่ก็คือโค้งแล้วก็พร้อมเป็นขาขึ้นกับตัวขึ้นนะครับ เป็นหาง N เลย ก็น่าสนใจนะครับสำหรับ E4L นะ 23 สตางค์ตอนนี้นะ ภาพรวมราย day ครับ ถ้าเห็นภาพรวมรายเดือนตรงนี้จะเห็นว่าสีแดงเนี่ยคือแท่งเข้าเก็บเป็นเจ้าเลยนะครับ แล้วแท่งใหญ่มาก แบบนี้นะครับก็น่าสนใจ ภาพรวมราย day ครับจะเป็นแบบนี้ ตอนนี้อยู่ที่แนวรับแนวต้านครับ 23 สตางค์แนวรับข้างล่างจะเป็น 20 สตางค์นะคงไม่หล่นกว่ามากกว่า 20 แล้วแหละนะครับ เพราะว่าขาขึ้นกับตัวชัดเจนขนาดนี้ แล้วแนวต้านตรงนี้จะเป็น 28 สตางค์ครับสำหรับ E4L นะ ติด Cash Balance T3 ครับ จะหลุดวันที่ 19 ตุลาคม ตัวต่อไปที่น่าสนใจก็คือ T ภาพรวมรายเดือนนะครับ T ตรงนี้ ไซเวย์แล้วก็ดันตัวขึ้นไป สูงสุดที่ 60 70 สตางค์70 สตางค์แล้วหล่นครับ หล่นลงมาที่ 66 สตางค์ทิ้งไส้ยาว แท่งเข้าเก็บน่าสนใจครับ ถือว่าเป็นเจ้าเลยทีเดียว ไปดูราย day ครับของ T นะ ตัวนี้ตีขึ้นนะครับไต่ขึ้นเลยแล้วดูแท่งเข้าเก็บนะ66 สตางค์ไม่ไปไหนนะครับแนวรับอยู่ที่54 สตางค์ตรงนี้นะครับ แนวต้านจะเป็น70 สตางค์ สำหรับทีนะ น่าสนนะเพราะว่า เป็นหุ้นที่มีแท่งเข้าเก็บค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับ T แต่ว่าติด Cash Balance T3 ครับจะหลุด Cash ในวันที่ 19 ตุลาครับ ตัวต่อไป UPA หรือว่า UPA ครับดูตรงนี้นะครับภาพรวมรายชีวิตของเขานะครับหล่นลงมาไซเวย์สะสมครับ แล้วแท่งเข้าเก็บนะครับเตรียมตัวกลับเหมือนกันนะครับสำหรับ UPA นะ UPA ก็จะไม่ซิ่งเท่าไหร่นะครับก็เล่นยาวได้นะครับสำหรับคนที่รอผลประกอบการก็น่าลุ้นนะครับสำหรับยูป้าฝากไปหาข้อมูลด้วยนะครับ ไปดูราย day ครับของยูป้า sideway สะสม ติด Cash Balance T1 นะครับ ตรงนี้ราคา37 สตางค์ครับแนวรับจะอยู่ที่ตรงนี้ครับ34 สตางค์คิดว่าไม่หล่นมากไปกว่านี้นะครับ ตรงนี้อยู่ที่เส้นแนวรับแนวต้านพอดีก็คือ sideway มานาน เพราะว่าติด Cash Balance ครับ แนวต้านจะอยู่ที่40 สตางค์นะต้านแรก40 สตางค์ต้านต่อไปถ้าทะลุ40 ได้ก็จะเป็น42 สตางค์ครับยูป้าเป็นหุ้นไม่ซิ่งเท่าไหร่ เล่นเข้าเร็วออกเร็วก็คือขึ้นไปล็อต2ล็อตแล้วออกได้เลยอย่างนี้ก็น่าลุ้นนะครับสำหรับ ยูป้า ตัวต่อไปจะหลุด Cash Balance วันที่21นะยูป้า21 ตุลาครับ ตัวต่อไป วินราคา1บาท3สตางค์ครับวันศุกร์ที่ผ่านมาบวก2สตางค์แล้วดูแท่งเข้าเก็บภาพรวมราย เดือนนะครับ เป็นแบบนี้นะ สูงสุดที่1บาท57นะ แล้วลงมาสะสมครับ ช่วงกุมภาครับดันขึ้นไปยังไม่หล่นเลย ยังไม่หล่นนะ ถามว่าเสี่ยงหล่นไหมผมก็ว่ากลับตัวตั้งนานแล้วก็น่าจะไปต่อนะครับเพราะว่า มีแท่งเข้าเก็บ แต่ถ้าเทียบกับแท่งนี้ถือว่าไม่เยอะนะแต่ว่าทยอยเก็บนะครับสำหรับวิน ก็น่าจะถือยาวได้นะต้องไปดูผลประกอบการเขาด้วยนะครับสำหรับวินนะ ไปดูราย day ครับ ราย day ของวินนะ อยู่ที่1บาท3สตางค์แนวรับอยู่ที่97สตางค์ครับตรงนี้นะ แนวต้านอยู่ที่1บาท12สตางค์แต่ว่าต้องผ่าน1บาท6สตางค์ให้ได้ก่อน สำหรับวินนะครับผ่าน1บาท6สตางค์ให้ได้ก่อน ถึงจะไปที่1บาท12สตางค์ครับดูแท่งเข้าเก็บ ก็มีทยอยเก็บไปเรื่อยๆนะครับเป็นหุ้นถือว่าค่อยๆไต่ขึ้นนะครับมีพักบ้างแต่ว่าก็ยังขึ้นไปต่อ น่าสนใจครับสำหรับวินจะหลุด cash balance ในวันที่21ตุลาคมครับ ตัวต่อไป NCL นี้ภาพรวมรายเดือนของ NCL นะ จุดสูงสุดของเขาอยู่ที่7บาท2สตางค์ครับหล่นลงมา แล้วกลับตัวเรียบร้อยดูแท่งเขาเก็บครับ ปิดแดงเพราะว่าติด cash balance NCL ติด cash balance T2 ครับ ราคา3บาท60วันศุกร์ที่ผ่านมาบวก2สตางค์ครับ ไปดูราย day ครับ ตัวนี้จะติด ของ NCL จะหลุด cash balance ในวันที่21นะ ตัวนี้ขึ้นไป สูงสุดที่4บาท46แล้วหล่นลงมา ต่ำสุดที่3บาท ตรงเท่าไหร่เนี่ย3บาท28ประมาณนี้ครับ28 31ประมาณนี้ แล้วดันกลับขึ้นไป ถ้าดูภาพรวม อย่างนี้ กลับตัวมานานแล้ว เวฟ1ขึ้นจะขึ้นเวฟ2ถ้าดูตามนี้นะครับแต่ว่าก็เสี่ยงหล่นเหมือนกันนะ เสี่ยงหล่นลงมา เวฟ1เวฟ3หล่นลงมาอาจหล่นลงมาเวฟ4เพื่อขึ้นเวฟ5นะครับสำหรับ NCL นะ ก็น่าสนใจครับ ต้องลองดูก่อนไปดูแนวรับแนวต้านนะ ตอนนี้3บาท60อันนี้รายเดย์นะครับแนวรับจะอยู่ที่3บาท31แนวต้านจะอยู่ที่3บาท75นะ ส่วนตัวผมมองว่าอาจจะลงมา อาจจะหล่นลงมา ที่เวฟ4แล้วค่อยสะสมขึ้นไปเวฟ5นะครับสำหรับ NCL นะ ตัวต่อไป S Tower ตัวนี้ผมยังไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะครับ S Tower นะถ้าฝากเพื่อนถ้าเพื่อนสนใจฝากดูด้วยนะครับเพราะว่าแท่งเข้าเก็บถือว่า ค่อนข้างเยอะเลย สำหรับ S Tower นะดูตรงนี้นะครับ ไปดูราย day เลย เพราะว่าเป็นหุ้นที่ มี volume เยอะมาก แล้วจะ sideway ขึ้นเทละจุด 2 จุด เทละสตังค์2สตังค์อะไรประมาณนี้นะครับ จุดสูงสุดอยู่ที่ 13 สตังค์ครับ ตอนนี้ 11 สตังค์สะสมนะ สำหรับ S Tower ครับ จะหลุด cash balance ในวันที่ 18 ตุลาคมครับ แต่ว่าผมไม่สนใจผมก็เลยเอามาลงข้างล่างก่อน มันจะมี warrant ด้วยนะครับสำหรับ S Tower ก็คือ S Tower Warrant 3 ครับ ซึ่งก็ไม่น่าสนใจเท่าไหร่ ผมว่ามันไม่ซิ่งนะครับ ก็ฝากเพื่อนพิจารณาครับ S Tower Warrant 3 จะหลุด cash balance ในวันที่ 18 ตุลาเหมือนกัน หมดหรือยังหมดแล้วครับ ก็ฝากพิจารณาครับ หุ้น 11 ตัวนะครับ ตัวที่ 1 ก็คือ C-Fresh หลุด cash 19 ตุลา STC หลุด cash 19 ตุลา OTO หลุด cash 19 ตุลา E4L หลุด cash 19 ตุลา T หลุด 19 ตุลา UPA 21 ตุลา Win 21 ตุลา NCL 21 ตุลา S Tower 18 ตุลาครับ 2 ตัว หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับ